สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม Cabal Mobile นะครับวันนี้ผมจะพามาย่อยมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ที่ผมจะมาย่อยให้ดูวันนี้คือจะเป็นมอเตอร์ไซค์ blue นะครับเตรียมมาทั้งสิ้น10คันนะครับเป็นการลงทุนอีกรูปแบบหนึ่งนะแต่ว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับก็ใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเติม Foce Gem นะครับสามารถทักเจ๊หมวย38ไปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเติมด้วยบัตร True Money Razer Gold หรือว่า EA Cash นะครับคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนนะครับร้านนี้ผมการันตีเพราะผมเติมเป็นประจำนะครับหรือว่าเพื่อนคนไหนที่สนใจอยากจะซื้อขาย M นะครับทางเซิร์ฟเวอร์ทอรัสหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ลิบรานะครับสามารถติดต่อเจ๊หมวยไปได้เลยนะครับ38 ชั่วโมงนะถ้าทักไม่ตอบให้โทรจิกได้เลยนะครับแล้วก็เวลาเพื่อนๆทักไปซื้อบัตรนะครับหรือว่าเพื่อนๆทักไปซื้อ M ขาย M นะครับฝากบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่อง Pon D Soro หรือว่าช่องของผมนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนผมในอีกช่องทางหนึ่งด้วยเนาะเราจะได้มีสปอนเซอร์อยู่ด้วยกันยาวๆนะครับมาทีนี้นะครับเรามาเริ่มดูกันเลยแล้วกันนะครับว่าผมจะได้อะไรจากการย่อยมอเตอร์ไซค์นี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าการย่อยมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันมีความเสี่ยงสูงมากนะครับแต่ว่าการลงทุนไหนที่มีความเสี่ยงสูงย่อมให้ผลตอบแทนที่สูงเหมือนกันใช่ไหมครับ มอเตอร์ไซค์ที่ผมเตรียมมามี10คันนะก็คือ ผมเตรียมมาคือบวก7 5คันแล้วก็บวก0อีก5คันทำไมผมต้องเตรียมมาอย่างนี้นะครับคือตั้งแต่สมัย PC เนี่ย ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าการย่อยมอเตอร์ไซค์ เขาบอกว่าไม่ว่าจะย่อยเป็นบวก0หรือบวก15นะครับโอกาสที่จะได้ใบ off เนี่ย จะเท่ากันหมดคือไม่เกี่ยวกับบวกเยอะบวกน้อยนะครับแต่ว่า ผมไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่ <laughs> ก็เลยวันนี้ก็เลยเตรียมบวก7มาให้ดู5คันแล้วก็บวก0อีก5คันนะครับทำไมต้องบวก7ล่ะนะครับถ้าเป็นชุดทั่วไปนะครับบวก7เนี่ยเราจะได้ใบ off ชัวร์ 100% เลยแต่ เขาบอกว่ามอไซค์ไม่ใช่นะ มอไซค์ไม่ใช่วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะจริงไหมจะเริ่มย่อยจาก บวก0ก่อนละกันเดี๋ยวขอดูราคามอไซค์ตอนนี้ก่อนนะ ผมซื้อมาคันละ30ล้าน30ล้านนะครับ10คันก็300ล้าน 300M นะครับเรามาดูว่าผมจะได้กำไรหรือขาดทุนนะครับต้องบอกก่อนว่าการย่อยมอเตอร์ไซค์บูเนี่ยมันจะได้ หลายอย่างนะเดี๋ยวลองกดย่อยดูก็ได้นะครับ เนี่ยเวลาเรากดย่อยเห็นไหมมันจะบอกว่า bike นะครับมันจะได้ bike option score เนี่ยก็คือจะเป็น bike off นะครับมอเตอร์ไซค์ระดับ medium แล้วก็ระดับ high มีโอกาสได้0ถึง1เห็นไหม0ถึง1นะครับแล้วก็ material core bike ก็คือแร่มอเตอร์ไซค์นั่นแหละนะครับ ก็ประเดิมคันแรกนะประเดิมคันแรกด้วยบวก0แล้วกันนะครับ คือผมเคยย่อยบ่อยแล้วแหละนะครับตั้งแต่สมัย PC เนี่ยสมัย mobile ไม่ใช่สมัย PC นั่นแหละนะครับแล้วมันไม่ได้ได้ง่ายๆนะครับมันไม่ได้ได้ง่ายๆผมย่อยไปแล้วพูดไปย่อยไปตะเกียได้มาแล้ว1ใบนะครับเดี๋ยวผมจะลุ้นทีเดียวกันว่ามันคือใบอะไร คือถ้าย่อยคันเดียวเราได้ใบอย่างเงี้ยถือว่าคุ้มนะแต่เราต้องมาลุ้นทีว่ามันได้ใบอะไรนะครับอันนี้จะเป็นใบ off ระดับ blue นะระดับ medium นะครับ คันที่2นะ ฮึบ รู้สึกรอบนี้ไม่ได้ใบออฟถ้าได้ใบออฟมันจะมีใบออฟโผล่มาอีกใบหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าได้แร่นะครับคันแรกได้แร่2อัน คันที่2ได้แร่1อัน มาดูคันที่3ฮึบ <laughs> ไม่ได้ใบนะย่อยมา3คันได้ใบแค่ใบเดียว คันที่4ฮึบ ย่อยไป4คันนะได้แร่มา6อันแล้วก็ได้ใบออฟใบเดียวนะอันนี้คือย่อยบวก0นะถือว่าแย่นะครับถือว่าแย่ถือว่าแย่ มาดูคันที่5ปึ๊บเฮ้ยมาแล้ว ได้ใบออฟ RW นะครับอันนี้จะเป็นใบออฟ ใบออฟ medium ใบออฟ blue แต่อันนี้จะเป็นใบออฟ RW นะครับมันจะต่างกันนิดนึงต่างกันนิดนึงต่างกันตรงที่สีอ่ะต่างกันที่สีถ้าเป็นใบออฟ RW จะเป็นสีออกแบบ ออกน้ำตาลอ่อนๆนิดนึงอันนี้จะเป็นน้ำตาลเข้มๆนิดนึงนะครับ5คันแรกได้มา2ใบแต่ผมยังไม่ดูนะว่ามันคือใบอะไรนะครับแล้วก็ได้แร่มา8อันเนาะ ต่อไปนะครับมาดูบวก7ว่าบวก7 5คันจะได้ใบไหมบวก7 5คันจะได้ใบไหมคันแรก ไป <laughs> ไม่ได้นะครับคือโอกาสจะเหมือนกันนะครับเวลาเรากดแยกดูนะเห็นไหมเนี่ยเราจะได้ใบ option score medium แล้วก็ high 0ถึง1เหมือนกันคือมันสุ่มนะครับมีโอกาสได้0แล้วก็มีโอกาสได้1นั่นเองนะครับ เนาะ มันจะเรียกคอใบจริงๆอ่ะมันมีโอกาสได้1ถึง10นะถ้าได้10อันคือกำไรเลยอ่ะแต่โอกาสได้น้อยมากน้อยมากอันนี้เป็นบวก7คันที่2นะบวก7คันที่2นะครับไป โอ้โห <laughs> ไม่ได้สักใบยังไม่ได้สักใบนะบวก7 2คันแล้วเหลืออีก3คันนะคือขออีกสัก2ใบได้ไหมวะ3คันนี้ขอ2ใบได้ไหม มีโอกาสได้ไหมเนี่ย ไป เฮ้ย8คันมึงได้2ใบอะ โอ้โหแบบ หินนะถือว่าเอาเรื่องเลยอะ ได้แร่ไป13อัน โอ้แร่ก็ได้น้อยนะ ฮึบ เฮ้ย9คันแล้ว เพิ่งได้2ใบตอนบวก0ด้วยนะบวก7นี่แบบ บวก7ยังไม่ได้สักใบนะคันสุดท้ายแล้ว ขออีกสักใบเฮ้ย ฮึบ เฮ้ย ย่อย10คันได้ใบออฟแค่2แล้วทีนี้เราต้องมาลุ้นอีกนะว่า ใบออฟที่ได้เนี่ย มันใบอะไร <laughs> คือถ้าใบดีๆอ่ะ มันโอเคแหละแต่ถ้า ใบที่มันแย่ถ้าใบที่มันแย่ก็ ขาดทุนอ่ะ อันนี้ใบอะไรวะ ฮึบ เฮ้ย เอาเรื่องนะ ใบ resist critical rate นะ ใบ medium อ่ะ ต่อไปมาดูใบของ RW นะครับดูใบของ RW ผมว่าผมยังไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะ ยังไม่ดูเดี๋ยวดูในฝากอีกทีนึงแล้วกันนะครับมาดูใบ RW ฮึบ โอ้ย คือเมื่อกี้ผมเห็นคำว่า resist แล้ว แต่มันเป็น resist critical damage โอ้โหเสียใจว่ะ ถ้าเป็น resist critical rate นะคือแพงอ่ะน่าจะแพงไม่รู้นะว่าราคาเท่าไหร่ โอ้โหเซ็งเลย ไม่เป็นไรผมคิดว่าผมไม่น่าจะขาดทุนเยอะเพราะว่าได้ใบ resist critical rate ของมอไซค์บูมานะครับ ดูซิว่ามันราคาเท่าไหร่เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ ของบลูนะครับราคา 200M โอ้โหเนี่ยคือถ้าผมได้ของ RW มานะเมื่อกี้ ไม่อยากจะนึกไม่อยากจะนึก 200M รู้สึกจะไม่ขาดทุนนะ แล้วก็ใบ resist critical damage ของ RW Resist critical ทำไมมันแพงอย่างวะ <laughs> จริงๆไม่น่าจะขายได้ขนาดนี้เดี๋ยวเราต้องลองวางดูนะครับว่าราคาล่าสุดเนี่ยมันเท่าไหร่ มีมันขายได้ไหม ราคาเฉลี่ย 10M เห็นไหมมันขายไม่ได้จริงๆแล้วมันขายไม่ได้นะครับ ไม่มีคนซื้อ ส่วนใบนี้ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 170M แสดงว่ามีคนใช้นะ ของมอไซค์บูมีคนใช้นะครับ ก็อันเนี้ย 200M ตีไป 200M แล้วกันเผื่อมันขายออกขายไม่ออกก็แล้วไป <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแร่แร่นะ คือจริงๆการย่อยมอไซค์มันขาดทุนไม่เยอะเพราะว่ามันมีแร่ คือเราได้แร่แน่นอนนะครับได้แร่แน่นอน มันจะเรียกขอใบ1อัน เดี๋ยวนะ1อัน 11M 11M นะครับ1อัน 11M โดยประมาณนะแสดงว่าตอนนี้ผมได้มาทั้งสิ้น 16 อันนะครับ16อันนี้แค่โยนล้านก็ได้80ล้านแล้วโยนล้านอะโยนล้านขายทั่วไปอะได้ 80M นะครับ ถ้าเราไปขายเม็ดละ11นะ10เม็ดก็ได้ 110M 6 เม็ดก็ได้ 66M ก็ตกไปประมาณ 180M นะครับ 180M บวกกับไปนี่ 200M ก็ 380M ทุนผม 300M นะครับก็แสดงว่าได้กำไรมาประมาณ 80M อันนี้คือยังไม่หักภาษีนะ <laughs> ต้องบอกก่อนว่ายังไม่หักภาษีนะครับ เนี่ยผมเสียดายใบเนี้ยเอ้ยไม่ใช่เสียดายไอ้ใบเนี้ยเนี่ย ถ้ามันเป็น resist critical rate นะเมื่อกี้นะโอ้โหผมไม่อยากจะนึกเลยไม่อยากจะนึกเลย ว่าผมจะได้กำไรเยอะแค่ไหนนะครับก็ อย่างที่ผมบอกนะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเอาไว้เป็นแนวทางงานเพื่อนสนใจอยากจะลองย่อยดูนะครับย่อยกันเยอะๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆสายฟาร์มก็จะได้มีกำลังใจนะเวลา drop ได้จะได้ราคามอไซค์จะได้ราคาแพงนิดนึงนะครับราคาแพงขึ้นเนาะ ก็รวมคำนะครับคลิปนี้เดี๋ยวมาย่อยให้ดูใหม่แล้วกันโอกาสหน้านะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบาย